สวัสดีครับผมมาพบกัน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกันเลย JOK นะฮะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการพบกันระหว่าง
เพลงนี้โดนแบน
อ้าวจริงเหรอ แกนบู
ระหว่างแกนบูกับโนวานะครับ
ครับ
โนวาสาย
โนวาสายอาชูราไคเซอร์นะครับ แกนบูสาย
โนโนวาสายไนท์สโนแกนบูสายอาชูล่าครับ
พ่อกับกัน
อะไร
มึงเล่นมุกนะเดี๋ยวกูเอาลำโพงฟาดหัวแม่ง
ลำโพงกู
อืม
เอาเหรอ
อืม อืม
เขาจะจั่วนะ
ยังยังไม่เปลี่ยนยังอีกยังไม่เปลี่ยนอีก ยัง
เปลี่ยนกันสิ
มึงนี่อะไรเนี่ย
ผมเมื่อกี้มือดีด้วย
โอ้ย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 ซ่อนซ่อน ซ่อนโอ้ยวางไว้ล่างสุด โอ้ยโอ้ยมันขึ้นมาข้างบน
ไม่ขึ้นผมสับอย่างดี
ไม่เปลี่ยน
โอ้ย
ง่ะเอ้ยไปหนึ่งก็ดี
ไอ้เก
ถ้าผมช็อตไกลนี่กูจะมีคนด่ามาวะ
ไม่มีด่าไหม
ไม่ไม่ช็อตกันตัวเองไม่เป็นไรหรอก
ช็อตกันตัวเองไม่เป็นไร
ช็อตคนอื่นไม่เป็นแต่ขออนุญาตเขาก่อนที่อ่าน
เออแต่ส่วนใหญ่เราเล่นกันเองไง
ช็อตให้ช็อตให้หักเลยสัส
ช็อตไปดิไม่ใช่เด็กกู
อันนั้นของพี่เพชร
ไม่ใช่เด็กกู
ไม่ไม่
อันนั้นลำโพงกู
เอาให้แนบหูไหม
เอ้ย นี่ดีกว่าผมว่าตั้งมาตรงกลางเลยกลางคลิปแล้วเขาได้เห็น
เออ สำหรับคนที่ถามว่า
แวนการโตไฟ
สำหรับคนที่ถามว่ามือผมเป็นอะไร
มือผมเป็นฟิตฟิตฟิต
ว่าง ว่างอะ
สิบแปด
มึงที่หนึ่งมึงเริ่มเถอะปั้นเฮีย
<laughs>
ชิบหาย
นั่นแต่เหมือนเศษขี้อ่ะ
วันนี้เราขอนำเสนอศัพท์วรรณคำนะครับผมคำว่า God Mode
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
หลังจากที่เราได้ไปแข่งมานะฮะ
เออไม่ใช่หลังจากที่เราทำมินิเกมมานะครับในงาน ซีจี
ในงานที่ผ่านมา
อาร์ที่ผ่านมาใช่
มีคนบอกว่า
ครับผม
ทำไมต้องเอาพวกพี่มาเล่น
มิ มินิเกมคือให้
เก้าพัน
สู้กับแอดมิน <laughs> ถ้าสู้ได้ชนะได้
เก้าพัน
เข้ามา
เอาการ์ดไปเลยนะครับผม
พลัง
ก็จะมีคนบอกว่า
เงียบเงียบเงียบ
ไม่เอาหรอกพี่ตรงนั้นมัน God Mode
สกิล
คือเราก็ไม่ได้เก่งแต่ว่าจังหวะมันได้นะฮะจังห่วะมันเล่นได้พอดี
ใช ครั้งหน้าก็คงไม่ต้องให้แอดมินลงมาเล่นแล้วมั้งครับ ครั้งหน้าก็เปลี่ยนเปลี่ยนมินิเกมมาอย่างอื่นแล้ว
เข้า
<laughs> จะได้ง่ายๆหน่อย
ห้าพันแวนฮิล
วัน
เท่าไหร่
ขอปืน
ให้ดีกว่า
มึงมีทิกด้วยไหมเหรอ
มันก็มีทิกพี่
ผมมีที่ไง
เฮียโม่พีจีสองใบแล้ว
ซัด
ว้าย
อ้าว
ทำไมเราเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ไปเลยไง
สิบเอ็ด
เลิน
สิบเอ็ด
เลิน
สิบเอ็ด
เออเอาไปเถอะไอสัตว์
ลุก
เฮ้ยพ่อมึงอ่ะเออถูกแล้ว
พลังข้างนี้จั่ว คุยเลยอ่ะ
ครับผม
สิบหก
<laughs>
โดโร แวน
เท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดอ๋อสิบแปดเหรอ
หมื่นแปด
เข้ามา
เอาพันข้าง
ห้าพันแวน
ห้าพ่อไว้หมื่นห้าไอ้สัตว์ ห้าก็ได้
แต่
สำหรับงานที่ผ่านมาเราต้องบอกเลยว่าคนก็ให้การตอบรับ
ครับผมโอเคนะสำหรับ
เยอะเนาะ เกือบ
ห้าสิบหกคน
เกือบหกสิบ
ใช่ครับผม
ลด แบบคนมีบอกพี่เลื่อนวันได้ไหมผมติดสอบผมติดเรียน
ไม่มีแวน
เราประกาศไปแล้วว่าเนอะเรา
เข้าเลยเข้าเลย
เออ
ฟิกวันมาแล้วเราขอสถานที่มาแล้วนะครับผมก็ต้องจัดตามที่เราขอไว้นะครับผม
อ่า
บางคนก็แบบพี่ครับมันชนกับงานอื่นนะผมอยากไปอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนก็บอกว่าผมเลือกมางานนี้เลยนะ
ทำไมตามเมื่อกี้ถึงไม่ลงเบรกไลท์ลงไปทับอะตอนแรก
หึอ๋อ
เขาอยากได้ร่างคอร์สไง
เออช่างมันเถอะ สิบแปด
โดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนคลิปเนี้ยโดนเสียง
สิบเอ็ด
เป็นนะ
อะไรเนี้ยโดน
สิบแปดเหรอ
สิบแปดของหมื่น
เมื่อกี้เปิดให้ฟังเฉยๆว่ามันเป็นร้องแบบนี้
สิบเอ็ด
อืม
ผ่านนะเป็นจั่ว
แต่มันเบรกมาก็แรงไปเนี่ย
มันจะไม่มีตัวเล่นนะดิ
บัญชีมึงไปไหนแล้วล่ะ
บัญบัญชีอยู่ในธนาคาร
ขอบคุณครับปั้นค่ามัน
อย่ายิง
น่าจะมีพี่เบนอยู่ด้วยจะได้ในมุกบัญชีอะคนบ้าแล้วไม่มีบัญชี
กูเนี่ยกูเรียกบัญชี
ไม่ใช่เขาหมายถึงบัญชีธนาคารของอาจารย์เบน
อ๋อ
โอ้โอ้ผมโอ้ผม
โอ้
โอ้เนี่ยยังดู
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันไม่อะไรให้ไปกันได้เรื่องเล็กเรื่องน้อยไม่เป็นไรหรอก
โอ้ โอ้
ตีแค่นี้
กูคงจะกลายมึงหรอไอ้เหี้ย
เอาขี้นะ
เอา เอา
ตายห่าดิ
เอาอะไรอ่ะ
มันกาดไม่ได้
ได้
พีจีก็มี
ไม่สนตึ๊ดตึ๊
แล้วพูดทำไมอ่ะก็ว่าเราไม่เห็นไง
เนี่ยเนี่ย
ดตึ๊ดตึ๊ด
คนดูก็เห็นมือมึงอยู่
เห็นแต่ผมไว้ตรงนี้
เมื่อกี้แค่มึงกลางเนี่ยกูก็เห็น พีจีก็มีเนี่ย
จบแล้ว
เนี่ย มันอย่างเงี้ยก็จบกันไปด้วยความสบายสบายของแอดฮิลนะครับผม
เออความชิบหายมาเยือนแอดปั้นนะฮะ
เออครับผม
ไม่ไม่ไม่เขากำลังงงกับมุกธนาคารอยู่เมื่อกี้
ธนาคารอยู่
โอเคครับ จบไปแล้วนะครับผมก็ขอบคุณสปอนเซอร์ ซี เจ อาร์ และ Hobby บูกองนะฮะ ที่ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการอีกแล้วครับท่าน
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ติดตามเรากด subscribe นะครับติดตามเราได้หนึ่งช่องทางใน
เฮีย เอาเซอร์ไพรส์
Facebook วันการจีจีคิด
จีจีคิดนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ
น้องน้องหนังโป๊ไหมน้อง
พ่อ
น้อง
ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ
น้องน้องหนังโป๊ไหมน้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ